เจ้างอรูปชั่วตัวดำแต่ไม่เคยทำให้ใจเจ็บช้ำ
หน้าตาก็ว่าหวานแล้วนะคะ พอมาเจอกับเสียงร้องแล้วก็ท่าเต้นน่ารักน่ารักแบบนี้ก็หวานเข้าไปใหญ่เลยสำหรับนักร้องลูกทุ่งน้องใหม่แป้งร่ำ ศิวนารี ครั้งนี้ก็ปล่อยผลงานเพลงแนวหวานๆค่ะเล่ามุมมองความรักของผู้หญิงผ่านวรรณคดีดังเรื่องสังทอง ในเพลงที่มีชื่อว่าเต้าเงาะจ๋าค่ะ นอกจากสาวแป้งร่ำจะมีส่วนร่วมในการออกแบบลุคในเพลงนี้แล้ว ก็ยังได้ท้าทายตัวเองไปอีกขั้นค่ะ กับการเต้นประกอบตลอดทั้งเพลงเธอใช้เวลาฝึกซ้อมอยู่นานนะคะ ห้า วันเต็มๆด้วยกัน ส่วนเอกลักษณ์ที่ยังคงไว้คือการทำเพลงแนวลูกทุ่งฟิวชั่นค่ะ เธองัด skill การร้องทั้งไทยเดิม สตริงแล้วก็แรปมาผสมผสาน ซึ่งก็เป็นเพราะเธอเติบโตมาในครอบครัวที่ทำหนังใหญ่ค่ะ ก็เลยอยากจะถ่ายทอดความเป็นไทยผ่านผลงานเพลงของตัวเองด้วย
เป็นเจ้ารจนามองหา
ด้วยเนื้อเสียงด้วย คือเป็นคนที่เสียงไม่ไม่ลูกทุ่งจ๋ามาก แล้วก็ไม่สตริงจ๋ามากเงี้ยค่ะ ก็คือจะเป็นแบบกึ่งๆเหมือนลูกครึ่งเงี้ยค่ะ ก็เลยเหมือนแบบเอามาผสมกัน จะเป็นเหมือนคล้ายๆ กับเป็นสัญลักษณ์ของแป้งร่ำว่าทุกเพลงของแป้งร่ำก็คือจะมีท่อนที่เราแบบเอื้อนเอ่ย แล้วก็จะมีท่อนที่ร้องแรปไปผสมด้วยอย่างเงี้ยค่ะ คือท้าทายนะคะ ท้าทายตั้งแต่เพลงแล้วค่ะ เพราะว่าตั้งแต่ทำเพลงมาตั้งแต่เพลงแรกจนถึงเพลงนี้ก็คือยังไม่เคยแบบร้องที่มันมีความแบบออกกลิ่นลูกทุ่งไทยฟิวชั่นจ๋าๆเท่าเพลงนี้อย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ไหนก็จะมีมีมีท่อนแบบท่อนแรปมาผสมด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ในทุกๆเพลงที่ผ่านมาก็จะมีท่อนแรปเหมือนกัน แต่ว่าเพลงนี้ก็คือแบบเราก็ต้องหายใจลมเดียวให้มันแบบจบเพลงให้ได้อย่างเงี้ยค่ะ เวลาร้องสดก็จะยากนิดนึงค่ะ
เจ้างอรูปชั่วตัวดำแต่ไม่เคยทำให้ใจเจ็บช้ำ
แม้เป็นนักร้องมากว่า ห้าปีแล้วแต่สาวแป้งร่ำยังไม่หยุดพัฒนาตัวเองนะคะ เร็วๆนี้เตรียมจะร่วมรายการประกวดร้องเพลงด้วย เพื่อเก็บประสบการณ์การร้องและการทำโชว์เพิ่ม เอาไว้ต่อยอดทำงานเพลงของตัวเองในอนาคตค่ะ
กลัวทุ่มเทหมดใจ